สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาสาธิตวิธีการทาบกิ่งนะครับ อันนี้ก็จะใช้กิ่งมะม่วงนะครับแต่แถวบริเวณ รอบบ้านเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องเตรียมต้นตอนะครับ ต้นตอก็ได้จาก ต้นที่ปลูกจากเมล็ดนะครับ เราก็ถอนออกมาก็ ใส่ถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับ ให้ต้นตอออกราก ในถุงเลยนะครับ จากนั้นก็หากิ่งพันธุ์ดีนะครับ กิ่งพันธุ์ดีก็คือกิ่งต้นมะม่วงนะครับ ที่เราต้องการอยากจะ ได้พันธุ์นะครับ เพื่อไปขยายเพื่อไปปลูกนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น มะม่วงมหาชนกนะครับ จากนั้นเราก็ เฉือนนะครับ เฉือนแผลทำแผลนะครับ เป็นรอยยาวนะครับ ปะ นะครับ เฉือนเปลือกนะครับ ประมาณ นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนิ้วครึ่ง ครับ ก็จะได้แผล สำหรับประกบนะครับ กับทาบกับต้นตอนะครับ นำต้นตอมาวัดนะครับ แล้วก็เฉือนต้นตอนะครับ ให้ได้รอยแผลขนาดเท่ากับ รอยเฉือนในกิ่งพันธุ์ดีนะครับ พอดีกันครับ สำหรับกิ่งพันธุ์ดีนะครับ เราก็จะควั่นแล้วก็ ควั่นกิ่งแล้วก็เฉือน ตัดท่อ ลำเลียงนะครับ ท่อลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารออกนะครับ เพื่อให้ กิ่งพันธุ์ดีนะครับได้ ดูดเอา น้ำเอาอาหารจาก ต้นตอนะครับ แผลก็จะประสานกันได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็มัด ต้นตอนะครับ ไว้นะครับ เพื่อสะดวกและก็ง่าย กับการทาบนะครับ มัดแน่นๆนะครับ นะครับจากนั้นก็ประกบนะครับ รอยแผลที่เราเฉือนนะครับระหว่างต้นต่อกับกิ่งพันธุ์ดีนะครับ ให้แนบ สนิทนะครับให้ชิดกันให้ติดกันนะครับ ให้รอยแผลติดกันนะครับ จากนั้นก็พันทับด้วย พลาสติกใสนะครับ ปกติก็อาจจะ ผูกเชือกไว้ก่อนให้ ต้นตอกับกิ่งพันธุ์ดีประกบชนิดกันแล้วก็ค่อยผูกค่อยพันนะครับแต่ละ เราก็สามารถ ใช้พลาสติกใสพันได้เลยเช่นเดียวกันนะครับ เอาพันให้แน่นนะครับ ให้แผลประกบชนิดชิดกันนะครับ แนบสนิท ตรวจสอบดูครับ จากนั้นก็ ผูกไว้นะครับให้แน่นนะครับ อ่านี่ครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการทาบกิ่งมะม่วงครับ ผลงานครับ